สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราจะมาทราบกันว่า บุคลิกนิสัยของคนเกิดวันที่ 16 เป็นอย่างไร มุมมองความรักของคนเกิดวันที่ 16 เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ คนเกิดวันที่ 16 เป็นคนโรแมนติก มีเสน่ห์ จิตใจงดงาม รักอิสระเสรี มีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวสูง คุณมักจะเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งๆ ชอบเดินทางไปโน่นมานี่ คุณเป็นคนชอบลองประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เช่น งานใหม่ ร้านอาหารใหม่ เพื่อนกลุ่มใหม่ๆ คนเกิดวันนี้เป็นคนฉลาด มีความเป็นผู้นำ เป็นนักวางแผน มีความรอบคอบ มีความรับผิดชอบ คุณมีพลังในการต่อสู้ชีวิตดีมากๆ กล้าเผชิญทุกปัญหา เป็นทั้งนักคิดและนักปฏิบัติ คิดแล้วลงมือทำด้วยความทุ่มเท และจะไม่เสียดายเวลากับสิ่งที่ได้ลงทุน ลงแรงทำไป มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน คุณมองโลกตามความเป็นจริง โดยไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ใช้ชีวิตได้คุ้มค่า เป็นคนมีน้ำใจ ช่างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณมีความจริงใจ และชอบคนที่จริงใจตอบ ชอบช่วยเหลือผู้คนที่กำลังมีปัญหา คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ สามารถคาดการณ์เดาใจผู้คนล่วงหน้าได้ คนเกิดวันนี้เป็นคนประเภทนิยม ความสมบูรณ์แบบ จึงมักจะเป็นคนคิดมาก ใครพูดอะไรก็เก็บเอามาคิด ดูผิวเผิน คุณเป็นคนเงียบๆเฉยๆ แต่พอเจอปัญหาชีวิตอะไรขึ้นมา เขากลับมีความกล้าและใจเด็ดมาก คนเกิดวันที่ 16 เป็นคนตรงไปตรงมาและมีกฎเกณฑ์ แต่กฎเกณฑ์ที่ว่านั้น คุณเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง ว่าอะไรผิด อะไรถูก อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ และเมื่อคุณตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาแล้ว ก็จะทำไปตามนั้น โดยคุณอาจจะไม่แคร์สายตาของคนอื่น ว่าจะมองคุณยังไง จุดอ่อนของคนที่เกิดวันนี้ คุณเป็นคนค่อนข้างใจร้อน หงุดหงิดง่าย ดื้อเงียบ มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง และเต็มไปด้วยความดันทุรังค่ะ ในด้านความรักของคนเกิดวันที่ 16 คุณเป็นคนมีเสน่ห์ โรแมนติก อ่อนไหวมากสำหรับเรื่องของความรัก คุณเป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ใครต่อใครก็อยากจะรู้จัก เลยทำให้ดวงความรักของคนที่เกิดวันนี้ ค่อนข้างสับสนวุ่นวายอยู่สักหน่อยค่ะ แม้ในบางครั้งที่หัวใจของคุณมีความรัก แต่คุณกลับรู้สึกทุกข์ รู้สึกเหงาอยู่ไม่น้อย ลึกๆภายในจิตใจของคุณแล้ว คุณเป็นคนรักอิสระ ชอบความเป็นส่วนตัว แม้ว่าคุณเองจะเป็นคนที่ชอบอิสระ ชอบความแปลกใหม่มากแค่ไหน แต่คุณก็อยากมีความรัก มีคนคอยให้กำลังใจ สำหรับคุณ ความรักที่คบหากันอย่างจริงจัง มักจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อน แล้วค่อยพัฒนามาเป็นคนรัก จุดอ่อนในเรื่องของความรักของคนเกิดวันนี้ที่ควรระวังก็คือ คุณค่อนข้างอารมณ์ร้อน คิดมาก ขี้หึง จึงเป็นเหตุทำให้ทะเลาะกับคนรักได้บ่อย สรุปแล้ว ดวงความรักของคนเกิดวันที่ 16 คุณเป็นคนที่โรแมนติก มีเสน่ห์ มีความอ่อนไหวมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก คุณชื่นชอบความรักที่เรียบง่าย สบายๆ เพราะคุณเป็นคนรักอิสระเสรี จึงอยากมีคนรักที่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด คอยให้กำลังใจกัน แต่ในบางครั้งคุณก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ คิดมาก ขี้หึง เอาแต่ใจตัวเอง เป็นเหตุทำให้ความรักของคุณมีอุปสรรคได้ หากคุณรู้จักยอมรับความเป็นตัวตนของกันและกัน และให้อภัยกันเสมอ จะทำให้ความรักของคุณราบรื่น และก็ยืนยาวค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ